สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกัน เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ว่าก้อนขี้ไถขาวล่ะ เมื่อคืนนี่น้องเนยเล่นนำกันกับเฮาแหละพี่น้อง ถ่ายติ๊กต็อกอีหยังนี่แหละ เพิ่นก็เว้าออกมาแล้วเพิ่นก็ได้ พ่อดาวเพิ่นว่า ตอนเจ้ายกเสาเฮือนขึ้น เฮาละว่าคิดว่าสิบ่ได้อยู่ เพิ่นว่าได๋ เป็นหยังจั่งย้านบ่ได้อยู่ ย้านมันบ่แล้วบ่ เออ ย้านมันบ่แล้ว บ่คิดว่าเจ้าสิมีเงินเฮ็ดเฮือนแล้ว เพิ่นว่า <laughs> บ่คิดว่าเฮาสิได้มานอน เพิ่นว่าอีกได๋ เออ
อันนี้เด้จ้ะ อันน้อยๆ นี่เด้จ้ะ
เจ้าบ่ยังจะคือเฮ็ดเฮือนซะอีกได๋ ไปเห็นกระถาม
หาอยู่ในเถียงนานะบ่ พวกเจ้าเมืออยู่บ่
ก็เฮ็ดเฮือนไว้อยู่นี่แหละ ว่าฝนตกหยังมามันก็ได้ลี้อยู่ในเฮือน ก็ไคกว่าอยู่เถียงนาแล้วว่า เสียงฝนตกเสียงฟ้าดังก็ตื่นเบิดอยู่ในเถียงนา เห็นว่าฟ้าเหลื่อม อยู่ในเฮือนก็ไคแล้ววะ บ่ได้ยิน บ่ได้เห็นฟ้าเหลื่อม บ่ได้หยัง บ่แล้วผัดย้านฟ้าเหลื่อม เพิ่นว่า
อันนั้นเสียงหยังดัง เสียงน้องนัชชา แต่เพิ่นสิตกหนองแล้วจ้ะ
ไผสิตกหนอง
นี่แล้วสิตกหนองเลย ป้อง ป้อง 2 บาทพุ่นละ
กำลังเฮ็ดกินแล้วแหละพี่น้อง ให้ตื่นมาก็เฮ็ดกินนะ อันนี้เฮ็ดแล้วแล้วก็สิเตรียมย่อไปกินนะ ขอแต่นี่อาหารให้ก็มีขั่วตับ แจ่ว อันนี้ต้มเปื่อยเลยพี่น้อง เปื่อย อันนี้เอิ้นว่าหยังนะ โอ้ คืนเนื้อเห็ดอะนะ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น แต่ว่าเป็นฟัดแหละ มันบ่มีน้ำ ยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง อันนี้ตัวเขาแบ่งไว้ กินข้าวตอนเช้า เขาเจ้าก็เริ่มไถนาแล้วตอนนี้ก็เริ่มไถนาหุดแล้วพี่น้อง แนมไปทางใดก็มีแต่ก้อนขี้ไถขาวเลย ไถนาหุด เฮาก็เริ่มไถบ่ได้นะ หุดไถบ่ได้แล้ว ยังสิไถได้แต่ร่องเถียงน้องเนยตัวนั้น ยังอยู่ประมาณ 3-4 ไฮ่ ยังสิไถได้อยู่
เป็นดินทรายอ่อนเนาะ
แต่ว่าแถวเขตตอนนี้เนาะ บ่ได้แล้ว
ไว้ให้งัวกินหญ้า
ไว้ให้งัวกิน
ไถหักคอดำโลดบ่โสแล้ว ไถเท่านั้นแหละ ไถหุดกับลงเข้ามาหัน มันคือปลางัวกินหญ้า
กินข้าว
มีเนยจ้ะ
นี่ได้บ่กินบ่
นี่วี
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
มึงเอาหยังอีกได้เนยบ่วงพอแล้วบ่ หกหาหกแต่พอ เอามือลิงมาให้ยังวะนี่ มือมากินเส้น สบายดีพี่น้อง กินข้าวเด้อ ไป ไปมือ ทุกอย่าง
ขอน้ำหนึ่ง
ขอบวงน้ำเอื่อย น้อง น้องบ่เอื่อย
นะ
มันอะไรจะกิน
ขอบวก
ต้มเป็นไหน
อยากให้เป็นน้อง
ฮะ
ข้าวนี้เป็นน้องนะแช่ ถ้าเกิดกัน
แล้วเกิดมาก็เป็นน้องบ่
น้ำมันหาปีเบิดน่ะ น้ำ ไหน
อย่ามาเถอะ
ต่อไป
อย่ามาน้องนะชา
แซ่บเหมือนกันพี่น้องเอ้ย มีหยังก็กินไปซะก่อน
ป่าลุง กี้ได้เริ่มจ้ะ
ใส่เกลือแล้วต้มน้ำใหม่
ยัง
สบายเบิ้ง
นะชา อีเนยบ่ให้เนยย่อขึ้น เพิ่มใส่เกลือ
ข่อยแหละเป็นคนต้ม
นิดหน่อยมาหาตับหมู มาหาตับหมูเกลือ อันบอด ไข่ชัน
ฮะ
นิดหน่อยมาหาตับหมู บอดไข่ชัน <laughs>
สิได้กินข้าวแล้วดิ
มันไปแห่มาในแม่ดิ กินได้ไหม
กินข้าวให้เอาข้าวไป
แม่กินยังขยำเลยแล้ว มันข้ามไปในแม่ไปแกะมา แกะบ่สิโตเด้อ
มางั้น
ไปเปิดคนทางพุ่นเด้อ ออกคนทาง
งามไปเลย
ทางคบกันพุ่นทางน่ะ
ฮะ
ออกคนได้ก็ได้ ทางคบพุ่น
โอ้ ไปก่อนอยู่หั่น มันยังเคี้ยวพุ่น
มันจะมาอันเถอะ
ไปก่อนใช้
ทางคบเด้อไง ทางที่ออกไปนี่ ทางหาออกไป
สามแยกใช่ไหม ใกล้ๆเสาไฟนี่นะ แค่ปล่อยใส่กระป๋องนะ บ่เห็นสิพอมานอีกครั้งนี้ อย่ามา มาเลยปั่นเขา
นางซักกันยังมานั่งค่ะ จะได้กับพ่อมาโนดอกมาโอ้ โอ้ ตื่นแล้วลูก เอาไหม ไว้จะกระดิก ลายหายได้ ตัวลาย
สบายดีพี่น้อง
อืม
เอาไปเปลืองใกล้ได้
เมารถไปป่อนอยู่เวียงจันทน์ โอ้ย แมงวันเลย เออ สิได้กินละคือไวแท้
อยู่เนาะ มักเห็นเนาะ รถมันก็ได้
มากินไข่แล้วกันนะจ๊ะป้าลุง
กินไข่
ไข่
ไข่ไม่ใช่หรือ
ที่เขามันที่ไข่กับพัดมี
เอาอะกินข้าวกับกันเลยฮะกับกัน
โมเมน
กินข้าวแล้วกันนะจ๊ะป้าลุง
เครื่องเขารู้ว่า
ก็แล้วก็เริ่มเคี้ยวมาอ่อนแล้วเนาะ
ออกกันเลย น้ำมาพ่อนะให้หนุ่มเนาะ
พอ เขาไปเบิ่งกะเขานะมันพอได้อยู่เขาก็เลยตกเพิ่มอีกอันหนึ่ง
บ่แล้วอันนี้ได้ กะเขาเพิ่มออกนี่กะเขาปัดแจกเด้เพิ่มออกเนาะ ออกไว้ยืดแตกเนาะ
น้ำมันบ่พอเลย
น้ำบ่พอแล้วฮุดทีนี้ ไป น้ำดินทราย
เรายังมา
น้ำหาบน้ำมากระบัวฮุด
ถูกอ้อยในกล่อง
น้ำน้อง
มันเบิดก่อนบอก
แม่นสิบ่เห็นเบิดบ่
เดือนนึง
น่ะ
โดนวานนี่
แม่เห็นอะไรกินทำงานบ้าน
ทำไม่ลาบนะไปขัว เห็นบ่ลาบมันน่ะกินเยอะแต่ขึ้น
ลูกขึ้นมาก็
มีเกินเนาะ
สมปะกระปุกเปื่อยบ่
ก็
เกลือเลย มันจะออกมากินก็แห้งมาน่ะ
เกลืออยู่ใส่กับเกลือรสเลยเอ้ย
ห้องยังขอเอามาปลูกกันกินหญ้าน่ะ ลูกมันก็ไปมันแล้ว
เนาะ
เนี่ยยังถือเห็นบ่ถือหงา
แซ่บเด็กๆปากกอง
แต่
แซ่บอยู่แต่ตัวมีน้ำเนาะเด็ก
เอาไว้ไหนก็ได้เฮ้ยจังหวะแซ่บ
กว่าจะเห็นบ่ฮะ
อีกแกงปลากระป๋องอยู่ไปเอามาเป็นผัก
ๆแต่ไม่
ต้นไหนพัดกินแล้วนะแบบไม่ต้องขัว
มา
ผัดปลากระป๋องสีเส้นวุ้นเส้น สุดยอดเลยแล้ว เดี๋ยวแซ่บหมด ผัดแล้วมันจะหอมเด้ หอมกระเทียมที่เราผัดเนี่ย
ก็เจียวกระเทียมเหมือนเนาะ
รู้สึกน่าจะลวกก่อนก็ได้
อ้าวหยิบเอาหยิบเอาตัวเองมันสิแสบ
เนี่ย
จากเพชรนะฮะ
กินมา เดี๋ยว ได้กินเหรอ ครับ มันจับ
ถ้ามันปิ้งแซ่บ
สดหน่อย ปิดมันไม่แห้ง
บ่ได้ซอยออกเนาะ มันก็เปื่อยอยู่แล้วฮะ
เงินหมอบหายหน่อย
ข้าว
อืมอืม
มันอยากกิน
อืมมันหิว น่ากลัวค่ะ
จะแบบยังไม่ทำ
มากินท้องป่องเหรอ
จะบอกไง
ลงหาอยู่
เพิ่นโทษแถวเพิ่นบ่ดี
ให้มันเสียผมหมายคืองามแท้
เลยกิน
มาถ้ามาเราเองบอก
กินแล้วต้องมาแบบนี้
ไม่รู้ว่าอยากลูกแล้วเลยเรามาได้ไหม
ไป
แม่นิ้งบอก
เดือนไหนเขา
เอาบ่เขา
เอา ทั้งหมดอิ่มมันกินมันอยากมันกิน
แล้วน่ะมันนะ
จะน้ำอยู่ อืมพักมันก็บ่สิผิด
ยำมันจะเป็นอย่างให้มันเหนื่อยแน่เขาเนี่ยหมอจำขยำขยำให้มันกินเลย อันนี้มือขยำขยำมันหมุนเลยเปะมันเหล็กกันยังเลย อันนี้ครับขยำให้มันกินโลนี่ก็ต้องยำมันลึกเคย
จะจีไปสงหารเจ้าใส่ ตัวนี้ใครเสะจ้ะ ไปปลากระป๋องเสร็จๆนะ ไม่ใช่ใครเสะ เสะ
หาจับเอา
ใครเจ็บกันเหรอ
ตัวนี้ใครเสะบนนี้ค่ะ
หากันกินบ่
เจ้าไม่อยากของอาเจอ วันหลาย
พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณอะไรที่เข้ามารับชม
ปลาวานเห็นมาเนาะ
แขวเจ็บ
ว่ามันจิ้มเขียวอยู่บนมือ เจ็บแถวมัน
ตัวนี้หนึ่งกับได้
มันจะลดลงไม่ใช่หมอ
ถึงน้องแป้ง